สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเมม Sony เนี่ยครับหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหาคือเมมตัวใหญ่ตัวเนี้ยจะเราเราไม่รู้จะเอารูปเข้าไงในเมื่อเราใส่กับ reader ตัวนี้ใช่ไหมครับแต่ตัวยาวเนี่ยนะครับเมม Sony ตัวยาวเราไม่สามารถเอารูปเข้ามือถือได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนตัว reader ครับตัวที่ใช้ได้เป็นตัวนี้ครับผมเป็นตัวนี้ต้องเป็นตัว Ocre นะครับถ้าสนใจเนี่ยผมติด ตะกร้าไว้ให้ในคลิปนี้เลยนะครับ สามารถกดตะกร้าซ้ายมือล่างได้เลย ซื้อได้เลยนะครับสำหรับคนที่ที่ต้องการเอารูปออกจากเมม Sony ตัวยาวนะครับผมนะครับกระเป๋าตัวนี้นะครับคู่กับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เลยนะครับผมจะทำให้ดูนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับผมเนี่ยอันดับแรกเราเอามาต่อคู่กันอย่างนี้ก่อนนะครับผมนะครับ แล้วก็นะครับเอา iPhone มานะครับผมนะครับหรือเป็น Type C ก็ซื้อตัวนี้ตัวนี้เป็น Type C เอานะครับ แต่ตัว Reader แนะนำเป็นตัว Ocre ตัวนี้นะครับนะครับจะมีทั้งเซตนี้เลยผมติดไว้ในตะกร้าให้นะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันใส่ได้หลายเมมนะครับ ใส่เมม เอส ดี ก็ได้ใส่เมม ซี เอฟ ก็ได้หรือจะเป็นเมมตัวตัว Sony ของเขาเองก็ได้นะเนี่ยแล้วเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับผมเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับไฟจะติดนะครับผมแล้วไฟฟ้าก็จะเกิดกับอย่างนี้ขึ้นมากระพริบขึ้นมาให้เรากดเข้าไปที่ photo นะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้น Import ตัวนี้ขึ้นมานะครับกดเข้าไป Import นะครับเนี่ยรูปในเมมก็จะอ่านถูกอ่านขึ้นมานะครับผมเห็นไหมนะครับหมดปัญหานะครับว่าคนที่ใช้เมม Memory Stick ตัวยาวเนี่ยแล้วเอารูปเข้าไม่ได้ ให้ใช้เซตนี้นะครับผมนะครับ สนใจกดตะกร้าได้เลยนะครับ ผมติดตะกร้าให้เรียบร้อยครับ